เนี่ยฮะเรื่องทายาทเนี่ยครับ อยู่ในหน้า 99 เนี่ยฮะ ในเอกสารสำนักงานศาลยุติธรรมหน้า 99 ข้อ 433 ฮะให้ทายาทต่อไปนี้เป็นบุคคลต้องห้ามรับมรดก วงเล็บ1ทายาทที่เป็นเหตุให้เจ้ามรดกตาย วงเล็บ2เนี่ยฮะ วงเล็บ2เนี่ยครับท่านผู้ชมครับทายาทที่นับถือศาสนาต่างกับเจ้ามรดก เมื่อเจ้ามรดกมีทายาทที่เป็นบุคคลต้องห้ามรับมรดกตามความในวรรคหนึ่งวรรคแรกให้ถือเสมือนว่าไม่มีทายาทดังกล่าว แล้วอย่างเงี้ยฮะทายาทที่นับถือศาสนาต่างกับเจ้ามรดก ผลกระทบแน่นอนครับ ถ้าครอบครัวไหนที่เป็นคนไทยศาสนาอื่นเนี่ยครับแต่เจ้ามรดกเกิดไปรับอิสลามขึ้นมาผลกระทบกับทายาทเกิดขึ้นเลยฮะไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนทั้งประเทศเนี่ยฮะเพราะทายาทที่ไม่ได้นับถือศาสนา เดียวกับเจ้ามรดกถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามรับมรดกเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับชัดเจนฮะ นี่คือผลกระทบ ที่เกิดขึ้นครับ เป็นการบีบให้คนศาสนาอื่นต้องเข้ารับอิสลามฮะ นะครับสร้างความเดือดร้อนให้คนศาสนาอื่นเลยครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่อยากรับอิสลามอยู่ถ้าเขาเป็นคนไทยพุทธคนไทยคริสต์คนไทยซิกหรืออะไรต่างๆเนี่ย ใช่ไหมครับที่เขานับถือศาสนาอื่นแล้วด้วยความเชื่อศรัทธาของเขาไปแล้วอยู่ๆจะให้เขาย้ายศาสนา เพื่อมารับมรดก เพราะถูกบังคับจากกฎหมายแบบนี้ฮะ มันไม่เป็นธรรมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะชัดเจนนะครับอ่ะท่านต่อไปบ้างครับ ป้าสมศรีครับ คิดว่ากฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกนี่มันจะสร้างความเดือดร้อนอย่างไรให้กับคนในพื้นที่4จังหวัดครับ แล้วคนจังหวัดอื่นๆเดือดร้อนด้วยไหมครับเชิญฮะ
เนี่ยดิฉันอยู่ภาคใต้มานะคะจนกระทั่งสับยังไม่เคยรู้ว่ามีกฎหมายอย่างนี้เลยค่ะเพิ่งจะมาทราบตอนผอดีที่มาร่วมอปปสเนี่ยค่ะ เนี่ยเขาบังคับใช้มาตั้งเกือบ80 ปีแล้วนะคะช่วงอายุของดิฉันเลย ค่ะแล้วเนี่ย มันเฉพาะภาคใต้เนี่ย ส่วนมากที่เขายังไม่รู้กฎหมายนี่ก็มีเยอะนะคะไม่ใช่ว่ารู้กันหมด แม้ทั้ง คนไทยที่ไปได้ภรรยาเป็นอิสลามเนี่ยเขาก็ไม่รู้กฎหมายข้อนี้นะคะ ก็มีญาติ ของดิฉันเนี่ยไปได้ภรรยาของอิสลาม ก็กำลังมีเรื่องมรดกกันอยู่นะคะ เพราะไปเข้ารัฐอิสลามของเขาแล้ว แล้วถ้าเผื่อว่ามาใช้ทั้งประเทศ คิดดูสิตอนนี้เขายิ่งให้อิสลามเนี่ยไปอยู่ทุกจังหวัดทุกอำเภอนะคะแล้วถ้าเผื่อว่าคนไทยในอำเภอนั้นหรือจังหวัดนั้นอ่ะ ไปเผลอไผลได้เมียเป็นอิสลามเนี่ยแล้วเขามีต่างคนต่างมีลูกเนี่ยมันปัญหาที่จะเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ทั้งปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัวของภรรยาคนไทย และปัญหาครอบครัวของมุสลิมแต่มุสลิมเนี่ย เขาก็ได้เปรียบสิฮะ เพราะว่าเข้าไปจดทะเบียนสมรสเป็นภรรยาเขาแล้วอ่ะ แล้วลูกที่เป็นคนไทยนะคะ มันไม่ได้สมบัติเลยอย่างเงี้ย มันก็น่าจะมีปัญหาซึ่งสร้างปัญหาเยอะมากเลยกฎหมายฉบับนี้อ่ะ เพราะฉะนั้น เราคนไทยเราจะต้องออกมาต่อต้านไม่ให้ออกกฎหมายฉบับนี้ได้ค่ะ ยิ่งมันใช้ทั้งประเทศเนี่ย คิดดูสิฮะ ความเดือดร้อนเนี่ยมันจะไปทั่วเลยนะแม้กระทั่ง เด็กอ่ะเขาถือว่า เด็กผู้หญิงนะคะถ้า เผื่อ10 ขวบเนี่ยเป็นเมนแล้วก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วอ่ะแล้วถ้าเอาลูกของเราเนี่ยลูกหลานของเราเนี่ยไปเข้ามุสลิม มันก็ ไม่ทราบของเราถ้ากฎหมายอ่ะเราถือว่ายังเป็นผู้เยาว์อยู่นะคะ แต่ของมุสลิมนี่เขาถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วอ่ะ นี่แหละค่ะที่ว่ามันจะออกกฎหมายข้อนี้อ่ะ มันกระทบกระเทือนไปถึง ลูกหลานเด็กวัยรุ่นทั้งหมดเลยค่ะ แล้วไม่ใช่ว่าแบบเดือดร้อนเฉพาะ คนที่มีภรรยาคนไทยพุทธนะคะ ถึง ผู้หญิง ถ้าเลิกกับสามี แล้วไปแต่งงานกับอิสลาม ก็สามีคนไทยพุทธก็เดือดร้อนอีกแล้วค่ะ แล้วสมบัติก็ ไม่ได้ผู้ชายก็ไม่ได้แบ่งนะคะในเมื่อ ภรรยาเขาเนี่ยไปเข้าอิสลามแล้ว ก็ต้องตกเป็นมรดกของภรรยา ใช่ไหมคะ